สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธที่ YouTube Channel นะครับวันนี้ผมจะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับ เราคำนวณจากเวลาเกิดวันเดือนปีตกฟากจริงนะครับถ้าท่านใดที่ไม่ทราบนะครับว่าลัคนาเกิดแท้จริงราศีใดท่านสามารถนะครับ ติดตามร่วมสนุกได้ทุกวันอังคารเวลา 20:00 นนะครับผมจะมีการไลฟ์สดทาง YouTube Channel ช่องนี้นะครับ ท่านส่งวันเดือนปีเวลาและจังหวัดมานะครับเราจะทำการผูกดวงให้แบบละเอียดเจาะลึกเลยนะครับท่านสามารถรู้ลัคนาตัวเองเกิดแน่นอนสามารถไปดูที่อื่นๆก็ได้นะครับเราไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องดูของเราคนเดียวเท่านั้นนะครับจะดูกับใครก็ได้แต่เราผูกดวงให้ท่านได้ฟรีนะครับผมเราไม่ซีเรียสนะครับเน้นย้ำต่อมานะครับ คนที่เกิดในราศี พฤษภนะครับสัญลักษณ์ประจำราศีได้แก่วัวนะครับดังนั้นเนี่ยสัญลักษณ์นี้เนี่ยในห่วงช่วงเวลาเดือนนี้จะมีดวงดาวย้ายราศีนะครับก็แน่นอน 3-4 ดวงนะครับอันดับแรกก็ดาวพระอาทิตย์วันที่15มีนาคมต่อมาดาวพระศุกร์โคจรวันที่23มีนาคมย้ายราศีดาวพระพฤหัสบดีต้นเดือนวันที่3มีนาคมและดาวพระเกตวันที่19มีนาคมนะครับดาว4ดวงนี้เมื่อโคจรย้ายราศีเปลี่ยนมุมกันแล้วเนี่ยย่อมส่งผลแก่คนราศี พฤษภสรุปใจความได้ง่ายๆนะครับประการที่1เรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภโปรดระมัดระวังให้ดีเพราะว่าโบราณเรียกราหูค้นทรัพย์คุณจะมีเกณฑ์อย่างนี้ไปยาวนานเรื่อยๆระยะเวลาปีครึ่งนะครับเรื่องการเงินขอให้ระมัดระวังวางแผนให้ดีแปลว่าถ้าไม่เรื่องใดก็ตามถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะลงทุนในกิจการอยู่แล้วคุณลงได้เลยเพราะเกณฑ์การใช้เงินคุณมาแปลว่าคุณลงแล้วคุณต่อยอดได้เพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยตอนนี้อยู่ในเดือนกัมมะคุณสามารถลงแล้วซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรเพิ่มในเรื่องการใช้เงินอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่หลังวันที่15ไปแล้วเนี่ยดาวของพันธุไปอยู่ในเรือนลาภะก็แปลว่าคุณก็อาจจะมีโอกาสได้บ้านกู้แล้วก็ผ่านนะครับเก็งไว้กู้บ้านไว้คิดว่าไม่ผ่านผ่านเฉย ผ่อนไฟแนนซ์รถยื่น statement ไปคิดว่าไม่ได้แน่กลับปรากฏว่าผ่านได้หลังครึ่งเดือนจะเป็นไปในลักษณะทิศทางที่ดีอย่างนั้นนะครับในช่วงเวลาต่อมาดาวพฤหัสบดีนะครับหรือตัวแทนเมื่อเล็งดวงชะตาอยู่เนี่ยในด้านร้ายคือมีดาวคาดเล็งหลังจากวันที่3มีนาขยับเป็นมรณะโอเคคุณดีขึ้นแต่ในข้อเสียของคุณก็คือเรื่องของความรักที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาเล็งเนี่ยเรื่องของความรักคุณอาจจะ drop ลงไปบ้าง ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้ชาวราศีนะครับ พฤษภเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์อยู่ในราศีมังกรเรือนสุภะประกอบกับดาวพฤหัสบดีมรณะก็เด่น แล้วก็ดาวพระเกตุก็โคจรเล็งดวงชะตาเข้าไปอีกนะครับแถมในพื้นฐานดวงชะตาเรื่องของความรักเนี่ยดาวอังคารเนี่ยก็อยู่ในเรือนวินาศเป็นเกษตรย่อมแปลว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เดินทางไกลทิ้งถิ่นฐานรวมไปถึงถ้าเป็นคนรัก มีโอกาสจะได้ประสบพบเจอคนต่างชาติต่างภาษานะครับหรือว่าเดินทางไปก็ได้หรือเขาบินมาก็ได้หรือทำงานร่วมกันแล้วก็เจอคนต่างชาติต่างภาษาจะดีมิฉะนั้นไม่แนะนำให้คบในช่วงเวลาเดือนนี้นะครับค่อนข้างอันตรายนิดนึงเรียนให้ทราบตามตรง มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เพราะวินาศแปลว่าพังทลายคบอยู่นะครับอยู่ใกล้กันมันพังเลยกลายเป็นแอบคบแอบคุยแอบเจรจากันไปเลยเพราะดาวมันจะทำร้ายทันทีแต่ถ้าคุณทำตามเกณฑ์ปุ๊บเกณฑ์ร้ายไม่เกิดเกณฑ์ดีมันก็จะเกิดแทนนี่คือวิธีการบิดตามดวงชะตาของหลักโหราศาสตร์เราเข้าใจดวงดาวเราเข้าใจธรรมชาติเราจะเข้าใจทุกสิ่งนะครับผมนี่คือที่มาที่ไปสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถดูแล้วก็แกะคำพยากรณ์พูดไปก็ได้ครับสงสัยก็ดูในไลน์กลุ่มที่ผมได้ตั้งขึ้นมาก็ได้นะครับที่ผ่านมานะครับเราได้ทำการอบรมจัดสอนไปนะครับต่อมาในเรื่องของเกณฑ์นะครับ การงานนั้นนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าจะลงทุนใช้เงินคุณก็ทำได้เลยนะครับแต่สำหรับพนักงานเงินเดือนถ้าคุณยังไม่มีโปรเจกต์อะไรขอให้เก็บและวางแผนระมัดระวังทางการเงินให้ดีมิฉะนั้นแล้วการเงินคุณจะมีปัญหาได้ตลอดระยะเวลาปีครึ่งนะครับแต่ในระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ยเกณฑ์ยังไม่ถือว่าเสียเพราะดาวการเงินคุณยังทำมุมประกบดวงชะตาคุณอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีอยากจะลงทุนหรือทำงานอะไรก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยดาวพระพุธอยู่ในเรือนการงานของคุณแปลว่าการเจรจาเจอคู่ธาตุจะประสบผลสำเร็จยิ่งช่วงปลายเดือนแล้วนะครับ แล้วนำเสนอผลงานเสนอโปรเจกต์ตัวคุณเองก็จะได้รับ การยกย่องหรือประสบความสำเร็จได้เพียงแต่ว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมรณะคุณระมัดระวังเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงอาจจะมีคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยเลี้ยงดูปูเสืออาจจะถูกเกณฑ์โยกย้ายไปแล้วคุณก็ไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างนี้ก็ได้นะครับช่วงนี้คิดอ่านอย่างไรก็ให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะพอราหูเป็นสุญญปหะมันแปลว่ากิเลสอยู่ข้างหน้าส่วนความดีงามพฤหัสอยู่ข้างหลังเพราะว่าเป็นมรณะมันจะมองไม่เห็น คุณต้องระมัดระวังมีสติกับตัวเองขึ้นอย่าได้หลงอะไรก็ตามนะครับคนรักที่ว่าดีอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะว่าเกณฑ์มันเป็นวินาศมาหลบมุมด้วยแต่ถ้าไกลกันยังพอเบายิ่งต่างประเทศยิ่งไกลยิ่งดีตอนนี้คนราศีพฤษภเดือนนี้ยิ่งคนรักยิ่งอยู่ไกลกับยิ่งดีกว่าอยู่ใกล้ต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะครับผม ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับก็ถือว่าเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2562 นะครับท่านใดที่ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งรวมไปถึงกดแชร์ตามกลุ่มต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอาจารย์ยุทธและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ